ทร23อำเภอเขื่องในครับยโสธรตรงไปยางชุมน้อย ออกซ้าย ถนนไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะออกซ้ายตรงนี้ มันก็จะไปที่เขื่องในสายเก่า เมื่อก่อนตัวอำเภอก็อยู่ตรงนี้นะครับเขื่องใน แล้วเขาก็ไปตัดถนนใหม่ เราแวะปตท.เขื่องใน เป็นปตท.เล็ก เราจะกินกาแฟ เราไปได้ black coffee เย็น แล้วก็แซนด์วิช เราก็จะออกมาที่ทร23อำเภอคำเขื่อนแก้วออกซ้ายนะ เราจะออกซ้าย เขื่องในทำถนน ยังไม่เรียบร้อยนะ <laughs> หน้าฝนมาพอดี ด้านหน้าก็จะเป็นตลาด ก็จะมีการปรับปรุงตลาดนะครับเขื่องใน ยังไม่เสร็จ เพิ่งมุงหลังคา ตรงนี้น่าจะไม่มีไฟแดง ก็ทำถนนยังไม่เสร็จทั้งเส้นเลยนะครับ ตรงใจกลางอำเภอเขื่องใน เราพามาเลาะเขื่องใน ท่ามกลางฝนตกโปรยๆ โอเคครับเราก็จะมุ่งหน้า ไปที่ อำเภอคำเขื่อนแก้วทางไปยโสธร ตรงนี้มีน้ำท่วมด้วย เติมน้ำมันก่อนดีกว่า